อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องเป็นซุปจ้ะพี่น้องจ๋าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ซุปไก่แล้วก็แต่เบิ่งแล้วก็คือเหมือนซุปไข่เลยอะคือไข่เยอะกว่าไก่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ไก่มันแพงมั้งเพิ่นก็เลยใส่ไก่นิดหน่อยเนื้อไก่นิดหน่อยนะคะนอกนั้นไข่ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะอร่อยมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามาตอนกลางคืนนะคะ พี่น้องพากันเดินออกมานะคะ เพราะว่าอ่าร้านเพิ่นก็บ่ได้ไกลจากบ้านเท่าใดนะคะ พี่น้องแต่ว่าขออนุญาตไอ้บังแล้วนะคะไอ้ไอ้บังก็ทำหน้าตาแบบเหมือนไม่อยากให้ออกไปนะคะ แต่ก็เออ แต่ก็อนุญาตนะคะ ก็พากันย่างกันไปเลยสี่สาว <laughs> พากันเดินไปเลยกลางดึกนะคะ ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วล่ะ พอเดินออกไปโอ้โหคนมองกันแบบเป็นแถวเลยเพราะมันไม่มีผู้หญิงเดินนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงอะเนาะไม่มีผู้หญิงเลยพี่น้องเอาย่างไปหมองไหนก็มีแต่คนแนม แต่ก็เออใครแน่นานๆทีจะได้ออกมาแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่าส่วนมากก็เลี้ยงลูกอย่างเดียว อร่อยมากจ้ะพี่น้องจ้ะก็สิมีไข่ฮ้อนๆกินแบบอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าออกมาข้างนอกนะคะนางเอกก็สิแบบว่า เออ คลุมผ้าแนวนี้นะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากนะคะ ที่นี่ก็จะเขาจะมีแยกนะคะ พี่น้องก็จะเป็นอ่าเป็นโซนของเป็นโซนของผู้หญิง เป็นโซนครอบครัวจังซี้นะ แล้วก็จะมีโซนของผู้ผู้ชายก็เขาบ่ให้มานั่งร่วมกันนะจ๊ะพี่น้องถ้าจะนั่งร่วมกันถ้าเป็นครอบครัวน่ะได้อยู่ดอกก็สิแบบว่าเออมีพ่อแม่ลูกจั่งซี้ได้อยู่ แต่ว่าโชคดีหน่อยตอนนี้ตอนที่เราไปไม่มีใครบ๊ายบาย。